สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสันคนเดิม ในเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทาง HoYoverse ได้มีการ live stream อัปเดต patch ประจำ patch 5.2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น patch แห่งการสำรวจโดยแท้จริง บอกเลยว่าใน patch นี้มี map ต่างๆ ให้เราได้เข้ามาสำรวจกันอีกเพียบเลย รวมถึง Chasca กับ Ororon ก็เป็นตัวละครใหม่ที่มี mechanic ที่น่าสนใจอีกด้วย ซึ่งสำหรับใครก็ตามที่พลาด live stream ในครั้งนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะพอจอเนี่ยสรุปไว้ให้หมดแล้ว แล้วพอจอก็เอา Code 300 Primogem ที่แจกในไลฟ์เนี่ยมาฝากกันอีกเช่นเคย เพราะงั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่ามัวรอช้ากันเลยกว่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วไปลุยพร้อมกันเลยกว่าครับ เริ่มต้นจากตัวละครใหม่แล้วก็ตู้กาชาประจำ patch กันก่อนดีกว่าครับ ตัวละครแรกคือ Chasca ตัวละครธนูธาตุลม passive ของเธอคือเวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเธอนั้น สามารถจัดการกับศัตรูได้ เราจะได้พลังโฟจิสตันคืนเอาไว้ใช้ในการสำรวจเพิ่มเติม ส่วนในเชิงของการต่อสู้ในโหมดสกิล E ของ Chasca จะทำให้การโจมตีปกติของเธอเนี่ยเป็นธาตุลม และเธอยังสามารถชาร์จโจมตีเพื่อปล่อยกระสุนธาตุลม หก นัดใส่ศัตรูรวดเดียวแบบรุนแรงได้อีกด้วย แต่หากในทีมของเรานั้นมีตัวละครธาตุอื่นที่เป็นตัวละครธาตุไฟ ไฟฟ้า น้ำแข็งหรือว่าน้ำ กระสุน สี่ นัดจาก หก นัดของ Chasca นั้นจะสามารถสุ่มเปลี่ยนแปลงธาตุไป ไปเป็นธาตุต่างๆ ตามเพื่อนร่วมทีมทั้ง สาม คนได้ เพื่อทำให้ damage นั้นรุนแรงขึ้นครับ และเช่นเดียวกับสกิล ultimate เลยที่เป็นการทำ damage ธาตุลมใส่ศัตรูแบบหมู่โดยกระสุนของสกิล ultimate นั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงธาตุไป ตามธาตุของตัวละครในทีมเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับตัวของไซโลเนนที่เชียร์ให้เรานั้นใส่ตัวละครในธาตุที่หลากหลาย เพื่อทำให้ตัวเองนั้นมี damage ที่แรงขึ้นครับส่วนตัวละครใหม่อีกตัวจะเป็นโอโรรอนที่เป็นตัวละครธนูธาตุสายฟ้า จุดเด่นของตัวละครนี้คือการทำ damage จากนอกสนามครับ โอรอนนั้นจะมีความสามารถในการเก็บหลอดพรวิญญาณราตรีของตัวเอง เมื่อเพื่อนร่วมทีมนั้นมีการทำให้เกิดพรวิญญาณราตรีประทุ หรือมีการทำ damage ธาตุไฟฟ้าหรือว่าธาตุน้ำออกไป และโอรอนนั้นก็ใช้หลอดพรวิญญาณราตรีของตัวเองที่สามารถเก็บได้ ในการทำ damage จากนอกสนามช่วยเพื่อนร่วมทีมครับ โดยจะทำ damage ก็ต่อเมื่อเพื่อนร่วมทีมของเรานั้นทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุ Electro Charge หรือว่าเพื่อนร่วมทีมของเรามีการทำ damage ในโหมดพรวิญญาณราตรีครับ หรือโดยสรุปแบบสั้นๆ ก็คือโอรอนนั้นจะเป็นตัวละคร sub ดี พี เอส ที่เข้ามาช่วยทำ damage ในทีม Electro Charge นั่นเอง ส่วนสกิล ultimate นั้นก็จะเป็นการทำ damage ไฟฟ้าจากนอกสนาม โดยสกิล ultimate นี้ก็จะมีความสามารถในการหลอกล่อ monster คล้ายๆกับดอกไม้ของการยู หรือว่าตุ๊กตาของเอมเบอร์อีกด้วย และในแง่ของการสำรวจโอรอนเนี่ยก็มีความสามารถในการเคลื่อนที่ขึ้นที่สูงอีกด้วยนะครับซึ่งสำหรับใครก็ตามที่สนใจตัวละครอย่าง Chasca หรือว่าโอรอน เพื่อนๆสามารถรอเปิดตัวละครตัวนี้ได้ที่ตู้กาชาครึ่งแรกเลยนะ โดยมาพร้อมกับตู้กาชาของลินนี่ ส่วนในครึ่งหลังนั้นก็จะเป็นการ rerun ของตัวละครสุด meta อย่างนิวเลตและก็จงลี่ ใครที่รอตัวละคร สอง ตัวนี้อยู่เนี่ยอย่าลืมเตรียมแพ็คของคุณให้พร้อมนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของอาวุธประจำตัวของ Chasca แล้วก็อาวุธสีดาว limited อันใหม่ที่จะให้เรานั้นได้เปิดในตู้กาชารอบนี้ครับส่วนทางด้านของเนื้อเรื่องใน patch นี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างด้วยกัน ประกอบไปด้วย quest เทพเจ้าในฉากที่ ห้า แล้วก็เนื้อเรื่องประจำตัวของ Chasca นะครับ ซึ่งสำหรับ Archon Quest ในรอบนี้ก็จะเป็นการพักเรื่องราวอันสุดตื่นเต้นหลังจากจบสงคราม มาฟื้นฟูเมืองกันก่อนครับทำให้เรานั้นจะได้มาทำความรู้จักกับอีกเผ่าหนึ่งของเนตแลนด์ได้แก่เผ่าวงปีบุผานั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังถูกพลังจากอาบิสกัดกร่อนถึงขั้นร้ายแรง ซึ่งในเผ่านี้เนี่ยก็จะมีโปเกมอนตัวใหม่ให้เราได้เล่นกันเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวของกูกูซอรัสที่มีความสามารถในการบินเชิงสามมิติอย่างอิสระนั่นเอง แถมใน patch นี้ก็ยังมีการเปิดตัว map ใหม่อีกโซนหนึ่งก็คือพื้นที่ของเผ่าเจ้าแห่งลมราตรี ซึ่งเป็นเผ่าที่เต็มไปด้วยเรื่องพิศวงต่างๆครับ และเพื่อนๆก็สามารถใช้พลังของโปเกมอนประจำเผ่าอิกโตมิซอรัสในการตรวจจับสัญลักษณ์ต่างๆที่มองไม่เห็น พร้อมกับแก้ puzzle ต่างๆได้อีกด้วย และหากใครว่าการสำรวจ map แค่นี้ยังไม่หนำใจมากพอ ก็รับเพิ่มไปอีก map หนึ่งเลยครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมืองโบราณ และก็เป็นเขตหวงห้ามของเมืองแนทแลนด์ เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสมบัติต่างๆ และก็มังกรดุร้าย เมืองแห่งนี้คือโอกาสแนทแลนด์ ซึ่งเราก็จะได้คู่หูใหม่อีกคนนึงครับ นั่นก็คือน้องคูคูอิกที่มีความสามารถในการพาเราเนี่ยผ่านไปยังพื้นที่ที่ถูกกัดกร่อนได้อย่างปลอดภัย และเมื่อเราทำการปลุกพลังของน้องจนสุดทาง เราก็สามารถใช้พลังของน้องในการปราบมังกรได้อีกด้วยนะ และในเมืองโอกาสแนทแลนด์แห่งนี้ เพื่อนๆก็จะได้ใช้ความสามารถต่างๆของโปเกมอนที่เราเคยเจอในเผ่าที่ผ่านมา ในการแก้ puzzle ต่างๆของเมืองนี้ พร้อมกับเรายังจะได้เจอบอสประจำ map ที่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นบอสตัวอื่นๆ ในโลกแห่งเทวัตนี้อีกด้วย ซึ่งสำหรับบอสตัวนี้เราก็ต้องใช้พลังงานธาตุหรือว่าพลังพรวิญญาณราตรี ในการกำราบมันให้สิ้นซากครับ และสำหรับ map โอกาสแนทแลนด์แห่งนี้ก็อย่าลืมรีบสำรวจกันด้วยนะครับ เพราะก็เหมือน map ที่แล้วเลยว่าถ้าเรานั้นสำรวจได้ทันภายในเวลาที่กำหนด เราก็จะได้เพชรเป็นรางวัลแถมอีกด้วย ยังไงก็อย่าดอง map นานจนเกินไปนะครับ ต่อมาจะเป็นอีเวนต์ประจำ patch ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอีเวนต์ใหญ่ที่เราต้องช่วยซิลาริและก็โอรอน ในการประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ในเผ่าครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย สาม อีเวนต์ย่อยได้แก่การตามวิญญาณเร่ร่อนกลับคอก การต่อสู้กับ monster ที่เข้ามาขัดขวางพิธี หรือว่าการต่อจิ๊กซอว์เครื่องทอจิต ในการทำพิธีนี้ครับ โดยมีรางวัลใหญ่เป็นดาบสีดำ limited สุดสวย ให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ส่วนอีเวนต์ย่อยก็จะประกอบไปด้วยอีเวนต์ที่ใช้ความสามารถของตัวละคร ในการตะลุยด่านต่างๆ อีเวนต์จับโปเกมอนตีกัน กิจกรรมเกมการ์ด ที ซี จี ในรูปแบบของ roguelite คล้ายๆกับ Simulate Universe ในเกม Star Rail พร้อมกับการ์ดใหม่ สาม การ์ด ได้แก่โรซาเลีย ซิกวิน แล้วก็โกลเด้นวูบลอดอีเวนต์ใช้กระจกวิเศษเพื่อตามหาสัตว์ที่ซ่อนอยู่ และสุดท้ายคือกิจกรรม Leyline Overflow สำหรับฟาร์มสมุดอัพตัวละคร แล้วก็โมล่าคูณสองครับ อัปเดตสุดท้ายอันนี้จะเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิต เริ่มต้นที่โหมดลงละครที่ต่อจากนี้ไป หลังจากที่เราเล่นจบในแต่ละด่าน ก็จะเข้าสู่ด่านต่อไปทันที ไม่ต้องมานั่งกดสมุดใหม่ให้เมื่อยมือ ในหน้าจัดตัวละครให้ยืม เพื่อเมื่อสามารถดูการยืมใช้ตัวละครของเพื่อนๆได้ หน้าเลือกตัวละครมีการปรับ ยู ไอ ใหม่ ให้สามารถค้นหาตัวละครได้ง่ายมากขึ้น โดยสามารถเลือกดูเฉพาะธาตุหรือว่าเฉพาะตำแหน่งของตัวละครได้ และเพื่อนๆยังสามารถดูการแพ้ทางของบอสแต่ละตัว เพื่อช่วยในเรื่องของการจัดตัวละครให้เหมาะสมได้ด้วย ในด้านของ Artifact ต่อจากนี้ เราจะสามารถเรียง Artifact ตามเวลาในการรับได้ทำให้เราหา Artifact ที่เพิ่งฟาร์มได้ง่ายมากขึ้น สามารถตั้งค่า Auto Lock Artifact ที่ฟาร์มได้ตามเงื่อนไขได้เลย ไม่ต้องมานั่งล็อกเองให้เมื่อยมือ สามารถไฮไลท์ artifact สำคัญได้ทำให้เราไม่เผลอย่อยหรือว่าหาได้ง่ายมากขึ้น มีการปรับหน้าจอแสดงผลให้แอนิเมชันไวมากขึ้น เพื่อประหยัดเวลาในการเล่น กาน้ำชาต่อจากนี้ก็สามารถซื้อท่อนไม้ได้เองโดยที่ว่าไม่ต้องฟาร์ม หรือถ้าจะฟาร์มเองไอเทมที่ใช้สลับเก็บไม้ ก็จะมี cooldown ในการใช้งานที่ลดลง ส่วนทางด้านของการสำรวจต่อจากนี้ เข็มทิศจะสามารถหากล่องสมบัติได้เยอะมากขึ้น ไม่ได้โชว์แค่กล่องที่มีอยู่ใน map แต่โชว์กล่องที่ได้จากการท้าทายและก็จากซีรีส์ได้ด้วย ไอเทมสำหรับหาโอคูลัสต่อจากนี้ ถ้าเรามีการเปลี่ยน map ก็จะมีการเปลี่ยนไอเทมที่หาให้ทันที โดยไม่ต้องมานั่งกดเลือกใหม่เอง และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ สุดท้ายนี้พอจอขอทิ้งท้ายไปด้วย trailer แล้วก็ Code สามร้อย Primogem ที่แจกภายในไลฟ์นะ รีบเติมกันนะครับ โค้ดมีเวลาจำกัดนะ ส่วนในคลิปนี้พอจอขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
We're a tribe of warriors. In ancient times, we were responsible for patrolling and defending all of Natlan.
So Och-Kan's still managing to sow discord, even after all these years.
If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party facilitator. At this time and place, I'll bet the easiest person to find is...
His spirit has gotten lost and can't find its way back to his body.
I just want to rescue someone, and Granny won't let me.
Five hundred years later, and it's resurfaced again.
I worry that we risk repeating the mistakes of the Cinder City.
As long as the soul is involved, I should be able to help. Be free!
Take me up!
Time to say hello!
Knock 'em down.
It's either your end or mine!
Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever.